ตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แกะแดงซีนะครับ เป็นซีซั่นที่สองนะครับ น่าจะใช่นะ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ดังอ่ะ แต่ไม่ดังแล้วตอนเนี้ย <laughs> คนไม่เล่นแล้ว
ก็ใส่
เขาเลยให้ผมมาโปรโมทอาจจะมีคนเล่นแล้ว
ก็ใส่
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย คำเตือนห้ามลงเอ้ย
โอ้โอ้ร้อนแรงดังไฟเยอร์ร้อนแรงดังไฟเยอร์
ร้อนแรงดังไฟเยอร์
คอมห้าม
เอ๊ะ
เลโก้คอมห้ามลง
ตัวละ
เขาน่าจะเปลี่ยนไอพีมั้งเซิร์ฟแกะแดงนะผมว่า
คอมลงได้
บ๊ายบาย
คนถึงไม่เล่นนะครับ
แล้วเจอกัน
อันนี้คำเตือนลงคอมได้เหรอ
ผมจะแตกผมจะแตกผมจะแตก
เฮ้ยเซตเซตฟรีอยู่ตรงไหนอะ
เออ ไม่ไม่
อ๋อ นี่เหรอ
เซ็ตกบอบอบเซ็ตสีเขียว ไม่โอ้โหตายของเก่า
อาชึบ
ตกในกระเป๋าครับพี่น้อง
อันเละ
เฮ้ยไปเราไปโนเนียรอแอดมินโนเนียรอแอดมินครับ
ไม่ต้องรอแล้ว เราอัดให้เสร็จเลย เดี๋ยวนะ
โนเนียรอแอดมินไหม
พี่รู้สึกว่าจะ
แอดมินยังไม่ลง เอ้า
ไม่
เดี๋ยวก็ที
ไม่รู้ว่าเขาจะรีเขาจะรีรหัสไปยัง
เป็นหยัง
อ๋อรหัสเก่านั่นน่ะ
เออ เคย พี่เคยมาโปรโมททีนึง
ใช่ใช่ใช่ที่เอาสามร้อยไปแตกอ่ะ
เออ ไม่เหลือเฮียอะไรแล้วนะตอนเนี้ยเฮ้ย
พอดี
เดี๋ยว
มันยืนข้างหน้าผมหน่อย
ลงยากไง
ยืนอยู่ข้างหน้าผมหน่อย
โอเค
นิ้วยืนอยู่ข้างหน้าผมหน่อย
ไปไป
มันยืน มันยืนข้างหน้า
ทำไม
ถอยไปนิดนึงถอยไปถอยไป
ลงไหนลงไหน
เล็ก
ลงไหน
คงเป็นรอเล็กก็รอเลยจะเก็บเด็กก็อะไร
ไป
บ่ายสองแล้วเออ
เลโก้ เลโก้ เลโก้
ตามแผนด้วยตามแผนกระทืบ ไปจัดกระทืบดิ
แม่
ทืบเดอะก็อดดิ
เอ็น เอ็ม
โอ้ค้าง
สองครึ่งได้เหี้ย
ค้างค้าง
เฮ้ยเฮ้ยมาดิโอ้โห
เซิงเซิงเดอะก็อตเซิงเดอะก็อตตามแผนเซิงเดอะก็อตตามแผนแตกเดอะก็อตแตกเดอะก็
เซ็ตหมื่น
ตีกันเราตีกัน
อตแตก
เชิญเลยเชิญเลย
ตาม เซิงเซิงเดอะก็อต
อะไรครับเนี่ย เซ็ตหมื่น
เดอะก็อดโดนทีมงานเซิงอ่ะ
ตามแผนตามแผน
ก็โดนทีมงานเซิงนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยยา
เซ็ตก็ไม่มีครับ แอดมินแม่งไม่ซับเว้ย
โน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 
โอ้โห เราสามหนึ่งเกินไป
<laughs> ผมเชิญแข่งกันหมดทุกคนแล้วพี่ พอรีบแผนนี่แบบโอ้โห
เฮ้ย
เจ็บนะเจ็บเจ็บ สมนะมือสไนนะ อืม
ของฟรีรับไม่ทันแล้วเนี่ย
ชิว
อ่า
ได้ได้
อ่า
อย่าลืมนะ
ไอ้นี่เหลี่ยม ใจไม่ได้ละ
อ่า
อย่าลืมนะ ใจไม่ได้แล้ว
อย่าดิสหนีละกันอย่าดิสหนีละกัน
ดิสนีนะ
ดิดหนีนะเดี๋ยวดิดหนีนะ
หนีนะดิอย่าดิ้นหนีนะ
เล่นเหลี่ยมแล้วอย่าดิดหนีนะครับ
โดนกูแน่บอกเลยนะ
อ้าวพี่ก๊อตจกพี่ก๊อตจกของลับแล้ว บอกเลยโดนแน่ยังไงก็โดน
โดนกูแน่บอกเลยนะ
ยังว่ายังไงก็ไหว
อย่าเก๋าใครจะบ้าอย่าเก๋า
ช่วยผมหน่อยพี่
อยู่ไหนวะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาเอา
จับแม่งดิ จับแม่งนี่จับแม่งนี่พี่นนท์เจ็บพี่นนท์เจ็บพี่นนท์พี่นนท์โดนพี่นนท์จะโดนฟรี
เอามันเอามันเอามัน
ทับวี
ยิงตาย พี่นนท์เลือดสามสิบโดนฟรียิงตายเมื่อกี้
แตก
ใช่เหรอ
จะแตกละ
เดี๋ยว
มืดละผมคมนะอุ้ยเขาคมกว่าโอ้โห
ไหนอยู่ไหนกัน
มือแม่งแรงด้วยบีบสาดมือที
ผมไม่กลัวพี่ผมไม่กลัว
จะเปล่าวะ
พี่พี่กำลังไปพี่กำลังไป
พี่นนท์แตก
แตก
ตาย
ร้านพี่โก้โอ้พี่
ชิว
พี่
นี่ไงนี่ไง
เขาแตก
ยิงกูไว้ใช่ไหมน้องรัก
พี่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 ผมเอง พี่พี่
<laughs>
โอ้
นะ
โอ้
ดูพี่ยิงพี่ยิง
โอ้
ผมเองผมเอง
พี่ยิงไงก็ยิงผม
โอ้
อ่าตามแผนใช่ไหมตามแผนใช่ไหม
โอ้ย เอา
โดนหมดมึง
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
จะกอด กอดทีเนี้ย
อ่าถึงทีกูแล้วบอกเลย
เจ็บนะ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 โอทีจี
โอ้พี่
โอทีจี
โอ้พี่ผมก็ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ ที จี เหรอไม่ต้องขอโทษตามแผนใช่ไหมโดนกู
ผมมีเซตผมมีช่อง
<laughs> เอาแล้วจบปะ
พี่
นะ
มาดิ
ไปพี่พี่
ก่อน
มันเป็นแนวห้าสิบชนห้าสิบแอดมินบอกเซตโหดสุดก็คือห้าสิบ
พี่รู้ไหมใครเป็นคนคิดแผน ผมไม่อยากทำครับ พี่พี่นนท์พี่นนท์ย่าเป็นคนพี่นนท์ย่าเป็นคนวางแผนนะผมไม่เกี่ยวนะเขาบังคับผมด้วย
จริงเหรอ
อะไร
นะ
โอ้บังคับด้วย
เขาเกินเขาบอกเขาแบบบังคับผมเขาบอกว่าเฮ้ยมึงอะมึงไม่ยอมมึงเรื่องนะ
<laughs> ใช่หรือเปล่า
ของฟรีแล้วไม่ทัน
เจอแน่
ของฟรีแล้วไม่ทัน
พี่ก๊อตพี่ก๊อตอย่าพี่ก๊อต
นี่ไง
อย่าพี่ก๊อตพี่อย่าทำผมดีโอ้พี่ก็เกินไปอ่ะพี่ก็เกินไป
อย่าอย่าเหรออย่าเหรอทักแชทไปขอของแอดมินมาแล้วมามานี่ เอ้าเฮ้ยเซิร์ฟ warp เอาไม่ได้ warp นี่หว่า
โอ้เซิร์ฟ warp เกินผมก็แตก
หมดแล้วมั้งโน้นโน้นเอาของมาหน่อยดิอย่าอย่าอิ่มเนี่ยเอาเซตฟรีมาทำไม
มันบังคับกันผม
อู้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 
เลิง เลิงพี่
เอาเว้ย
อู้อู้เอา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 
ดีมาดีมาดีมาดีผมนะผมนะ ผมนะ
บังคับผมนะผมไม่เกี่ยวนะพี่เขาบังคับผม
คมหมอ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 นี่ไง
เอาแตก
ขอชุดเดียวพอ
ช่วยกันหน่อยถ้าเรารู้มีข้อแตกนี่
โอ้
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
เติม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 พี่ก๊อฟเติมพี่ก๊อฟเติมพี่ก๊อฟเติมพี่ก๊อฟ
โอ้โอ้โอ้
พี่ก๊อฟเติมพี่ก๊อฟเติมพี่ก๊อฟเติมพี่ก๊อฟเอาแตก
มาดิมาดิมาดินี่ไง
ถ้าเราซื้อถ้าเราซื้อพี่ก๊อตอะ แน่
ไม่ได้
นี้
พี่ก๊อฟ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 
นี่ไง
โอ้โหเกินพี่
ไม่อยาก
ทำไมพี่ทำอย่างนี้กับผมนะครับ
อ่า เป็นไงล่ะ
เวทเจ็บจริง
เกินไป
จะรูดเหรอ
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงเจ็บเจ็บเจ็บ
ผมไม่ได้เกี่ยวพี่ผมเขาบอกว่าเขาบังคับผมอ่ะผมบอก
ไอ้ ไอ้นน
ครูถ้าเขาบอกถ้าผมเข้าเขาบังคับผมผมเขาจะแบนผมในเซิร์ฟด็อกซี่แล้วก็เลยผมขอโทษผมจงใจที่เขาบังคับ
ใช่หรือเปล่าเสแสร้งเปล่า
อืม
คนคิดเลยพี่ไอ้นนท์คนคิดเลย
อันเนี้ย
บอกแค่นี้ว่าไอ้นนท์คนคิดรู้ว่าไอ้นนท์
มามา มืดมืด
นี่ไง
โอ้โห
ก็จำนวน
โอ้โหแตกเลย บอกแค่นี้แหละพี่นนท์คมคิด
นี่ไง
พี่รออะไรล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดทำไม
โอ้เน็ตยังแหลกอะครับน้อง พูดเลยคิดพี่นนท์ทำไมเป็นอย่างนี้
นี่ไง
พี่นนท์เอา แรกนะผมว่าเราสู้ได้
เอาดิ
ไม่ไหวว่ะถ้าเน็ตผมดีเขาตายละ
จะตบเหรอหืมหืม
มาผมเอาผมของจริงละ
นี่เนี่ยผมดีเขาตายแล้ว
จริง
ปากดีเกินไปเปล่า
อาจจะมาไม่เล่นหรอกไม่ติดตลกละมา
ไหน เอาเอาเอา ถ้าแตกอีกนึงของระเบิดเลยนะ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  อันเนี้ยอันเนี้ย เออเออยิงทำไมอะยิงทำไมอะ ยิงทำไมเหรอนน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 อืมอืมอืม นี่ไง อย่ามาซ่าอย่ามาซ่าคนดูรายตาแล้วมั้งหันอย่างไว ไหนอยู่ไหนกันนะ
จัง โอ้พวกผมอยู่สปาแล้วพี่ผมสู้พี่ไม่ได้หรอก
สงสัยหมดแล้วว่ะ
แต่ถ้าเราลืมเขาก็ไม่แน่
แล้วเชิญ
เออทีหลังอย่าทีหลังอย่าคิดกบฏเข้าใจปะ
พี่จะเล่นกับพี่แล้ว พี่มันเร็ว พี่มันเร็ว
ชิบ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 
พี่มันเร็วแคนย่า
อุ้ย
ครับแคนย่า
ทีหลังอย่าคิดกบฏ
แคน
เออ
ไปเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟพี่ก๊อตจะดิสหนีละกัน
เฮ้ยทำไมเขามีกล่องวะ มีไว้ทำไมอ่ะ จะดิสหนีแล้วกัน ไม่ดิสหนีหรอก
จะดิสหนีละกัน
อยากเจออุ้ย
ตรวจรับด้วย
มาไม่ไหวแล้ว
ก็
พอดีน้องรัก
รอพี่ก๊อตก่อน
อือหือ
ที่เหลือ
ทำไมวาร์ปอย่างนั้นนะน้อง
คนหนึ่งคนที่เหลือ มาตัด
เอาแตก
ว้าว
เอาแตกเซฟยังแหลกก็แตก
พี่นนท์รอพี่นนท์
ได้ ไม่เล่นนะครับคุณ the got th
เอาเจ็บเอาเจ็บ
น้อง
ขอใส่เลยละกัน
พี่ก๊อตปิดคลิปยังไงปิดคลิปที่เลโก้
เดี๋ยวยังไม่สิบนาทีอะดิ อันเนี้ยอันเนี้ย เฮ้ยทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะ นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้
เจ็บ
ยมันยิงพี่จากตรงไหนวะอ๋อ เจ็บบอเจ็บบอ
โอ้โห
อ่าเจ็บปะน่ะเจ็บปะน่ะ
พี่นนท์พี่นนท์ร้อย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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โบย่าเหรอโบย่าเหรอ
ตายตอนนี้พี่ตายตอนนี้กูย่าไม่อยากตายตอนนี้ เจ้า
ไม่อยากตายตอนนี้ก็ตายซะ
พวกเราต้องลงพร้อมกันถ้าพวกเราลงพร้อมกันไงเราก็เอาเขาไม่ลงหรอก
เอาดิ
เขาจะยิงทีละตัว
เออคิดคิดถูกโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายกูจะตาย
เขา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 
โถโถโถ
เขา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 
นี่คนนี้คนนี้โถนี่
เฮ้ยเขาเอาผมเขาเอาผม
เจ็บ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 
เดี๋ยวก่อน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 
เจ็บ
เขาเล่นผมผมเขาเล่นเขาเล่นตัวผมเขาเล่นตัวผม
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ พี่ก็เจ็บเจ็บนะ
นี่นี่
กูจะตาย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 
เจ็บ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 
นี่เดี๋ยวก่อนหนีเดี๋ยวก่อนหนีเอามันเอาเขาเอาเขาก่อนผมเลือกสาม
โอ้ยกูจะตายกูจะตาย